ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง su j Channel ช่องที่มีทั้งสาระความบันเทิงและการท่องเที่ยว และในคลิปนี้ขอนำเสนอ รถเกราะ AWAV แปดคูณแปด สะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธินกองทัพเรือไทย ออกแบบและผลิตโดยบริษัทของคนไทย บริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ซึ่งทางบริษัทชัยเสรีได้ทำการผลิตและส่งมอบให้กับนาวิกโยธินกองทัพเรือไทยเป็นจำนวน เจ็ด คัน AWAV แปดคูณแปด เป็นผลิตภัณฑ์ยุทธยานยนต์ล่าสุดของชัยเสรี ถูกออกแบบให้มีคุณลักษณะตามความต้องการใช้งานของหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือ AWAV เป็นรถเกราะล้อยาง แปด ล้อ สามารถลำเลียงกำลังพลพร้อมอุปกรณ์ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด นาย ซึ่งไม่รวมพลประจำรถอีก สาม นาย มีขีดความสามารถในการขับเคลื่อนได้ทั้งบนบกและในทะเล ทำความเร็วบนท้องถนนได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสิบเอ็ด แรงม้า เมื่อทำการเคลื่อนที่ในทะเลใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยระบบวอเตอร์เจ็ตขนาดใหญ่ สอง ชุดด้วยกัน ที่ด้านท้าย สามารถแล่นในทะเลได้ที่ความเร็ว สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง AWAV ได้ทำการทดสอบทุกขั้นตอนก่อนทำการส่งมอบให้กับนาวิกโยธินกองทัพเรือไทย อาทิการวิ่งทดสอบวิ่งต่อเนื่องบนถนน ระยะทาง สองร้อย กิโลเมตร ระยะปฏิบัติการทางบก แปดร้อย กิโลเมตร การขับเคลื่อนในทะเลต่อเนื่อง สอง ชั่วโมง ระยะปฏิบัติการในน้ำ สิบสอง ชั่วโมง การทำการวิ่งทดสอบในสภาพภูมิประเทศตั้งแต่การวิ่งข้ามพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวาง ไปจนถึงการวิ่งไต่พื้นที่ที่ลาดชัน ซึ่ง AWAV จะเป็นยานพาหนะขนาดใหญ่แต่สามารถทำการวิ่งไต่พื้นที่สูงได้ที่ หกสิบ องศาด้วยกันตามเกณฑ์สมรรถนะที่กองทัพเรือได้กำหนด การทดสอบระบบป้อมปืนควบคุมจากในตัวรถ ที่ทำการทดสอบยิงในรูปแบบต่างๆ โดยค่าเฉลี่ยความแม่นยำในการยิงเข้าเป้าหมายนั้นได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รถเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบก AWAV แปดคูณแปด มีความยาว เก้าจุดสอง เมตร กว้าง สามจุดหนึ่ง เมตร และสูง สาม เมตร ตัวรถมีน้ำหนักที่ ยี่สิบสามจุดสอง ตัน ติดตั้งระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งทำความเร็วในน้ำได้ สิบถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง AWAV แปดคูณแปด ติดตั้งระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์ดีเซลกำลัง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ระบบอาวุธ AWAV แปดคูณแปด ติดตั้งระบบอาวุธ ป้อมปืนรีโมท แบบกาเดียน หนึ่งจุดห้า จากประเทศสเปน พร้อมปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร บริษัทชัยเสรี เมทัลแอนด์รับเบอร์ ได้ทำพิธีส่งมอบ รถหุ้มเกราะล้อยางลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก AWAV แปดคูณแปด ทั้งเจ็ดคันแก่นาวิกโยธินไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน โดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานรับมอบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ